同学们好 สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เด็กๆดูสิคะ เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องผักใช่ไหมคะ ไหนใครชอบกินผักบ้างคะ ใครชอบกินผัก เก่งมากเลย เด็กๆต้องกินผักเยอะๆนะคะ กินผักเยอะทำให้ร่างกายเป็นยังไงคะ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องผักกันค่ะ มาดูซิว่าผักภาษาจีนพูดว่ายังไง ผักภาษาจีนพูดว่า 蔬菜 蔬菜 เด็กๆอ่านตามครูนะคะ 蔬菜 อีกรอบนึงค่ะ 蔬菜 แปลว่าผักใช่ไหมคะ มาดูผักชนิดแรกกันเลยดีกว่า ผัก ชนิดที่หนึ่งนะคะ ผักชนิดแรกที่ครูนำมาคืออะไรคะ เด็กๆเคยกินไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ผักกาดขาวใช่ไหมคะ ผักกาดขาว ภาษาจีนอ่านว่า 白菜 นี่ 白菜 นะคะ 白菜 แปลว่าผักกาดขาว เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ 白菜 อีกรอบนึงค่ะ 白菜 真棒 ไหนใคร真棒มาก เก่งมาก 第二คำที่สองผักชนิดที่สองคืออะไรคะ อันนี้คือลูกอะไรเอ่ย ลูกอะไรคะ สีแดงๆบางคนตอบได้แล้วนี่คืออะไรนะคะ มะเขือเทศใช่ไหมคะ เด็กๆเคยกินมะเขือเทศไหมคะ ไหนใครชอบกินมะเขือเทศบ้าง อร่อยไหมคะมะเขือเทศ มะเขือเทศช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะ มะเขือเทศอ่านว่าซีหงชื่อ ซีหงชื่อ เด็กๆอ่านตามครูนะคะซีหงชื่อ อีกรอบนึงค่ะซีหงชื่อแปลว่ามะเขือเทศนะคะ คำที่สามตี้ซานคำที่สามนะคะ คืออะไรเอ่ย อะไรคะ หัวสีส้มๆ อะไรคะ แครอทใช่ไหมคะ แครอท แครอทภาษาจีนอ่านว่า หงหลัวปัว อีกรอบนึงนะคะ หงหลัวปัว แปลว่าแครอทนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ หงหลัวปัว อีกรอบนึงค่ะ หงหลัวปัว แปลว่าอะไรคะ เจิ้นป้างเก่งมาก แครอทใช่ไหมคะ คำต่อไป เสี่ยอีเกอร์อะไรนะ อันนี้คืออะไรคะ ฟักทองใช่ไหมคะ ไหนใครชอบกินฟักทอง ชอบกินฟักทองไหมคะ ฟักทองอ่านว่า หนานกวา หนานกวา อีกรอบนึงนะคะ พูดตามนะคะ หนานกวา หนานกวา แปลว่า ฟักทอง ใช่ไหมคะ ฟักทอง ต่อไปเซี่ยอีเกอร์ ผักอะไรนะ อะไรคะ สีเขียวๆ มีดอกด้วย เรียกว่าอะไรคะเนี่ย บรอกโคลีใช่ไหมคะ บรอกโคลี เด็กๆชอบกินบรอกโคลีกันไหมคะ บรอกโคลีมีประโยชน์มากเลยนะคะ บรอกโคลีเรียกว่า ชิงไช่ฮวา ชิงไช่ฮวา แปลว่าบรอกโคลีนะคะเด็กๆอ่านตามนะคะ ชิงไช่ฮวา อีกรอบนึงค่ะ ชิงไช่ฮวา แปลว่าบรอกโคลีนะคะ คำต่อไป อันนี้คืออะไรคะ คืออะไรเอ่ย อันนี้คือมะระใช่ไหมคะ มะระมีรสชาติเป็นยังไงไหนใครเคยกินมะระแล้ว มะระขมไหมคะ ขมใช่ไหมคะ ขมมากเลย มะระอ่านว่า ขู่กวา ขู่กวา อ่านตามครูนะคะ ขู่กวา อีกรอบนึงค่ะ ขู่กวา ขู่กวา แปลว่า มะระนะคะ คำต่อไป คำสุดท้ายแล้ว อันนี้เด็กๆกินได้ไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ คืออะไรเอ่ย อันนี้คือพริกใช่ไหมคะ พริกภาษาจีนอ่านว่าล่าเจียว อีกรอบนึงนะคะ ล่าเจียว พริกมีรสชาติเป็นยังไงคะ เผ็ดใช่ไหมคะ เด็กๆกินได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะล่าเจียวแปลว่าพริกนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ล่าเจียว อีกรอบนึงค่ะ ล่าเจียว แปลว่าพริกใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆทั้งหมดกี่คำคะ กี่คำคะนี่เรียกอะไรคะลูก7คำใช่ไหมคะ ชีใช่ไหมคะ ชีแปลว่า7วันนี้เรามีคำศัพท์ทั้งหมด7คำ เด็กๆกลับไปอ่านทบทวนด้วยนะคะ ฝึกพูดตามครูด้วย โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอของคุณครูก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อะไรคะ จ่ายเจียน บ๊ายบาย